สวัสดีครับวันนี้ เอฟ ซี มาร้องทุกข์ร้องเรียนครับชื่อคุณอะไรครับ
พิทวัฒน์ครับผม
ครับคุณพิทวัฒน์อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่จังหวัดหนองคายครับ
ครับวันนี้ร้องเรียนกับทนายคลายทุกข์เนื่องจากว่ามีปัญหาอะไรยังไงครับ ครับ
มีปัญหาเรื่องเอ่อทำสัญญาซื้อซื้อที่ดินนะครับผม
เอ่อมีมีใครมาขอซื้อที่ดินครับ
เอ่อรองนายกเทศมนตรี
คนหนึ่งนะ
คนหนึ่งของ
จังหวัดไหนครับ
จังหวัดหนองคายครับผม
ครับมาบอกจะซื้อที่ดินของใครของคุณหรือของแม่
จะขอซื้อที่ดินแม่ครับผม
เออคุณแม่ชื่อ
นางคำหยาดครับผม
อ่าในราคา
ในราคา ไร่ละสามแสนห้าหมื่นบาท
เหรอแล้วทำไมเรา
สามไร่ สามไร่เป็นหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทครับผม
อ่าโอเคหลังจากนั้นอ่าทำไมเราต้องขายเพราะเรามีความจำเป็นมีหนี้มีสินอะไรครับ
มีหนี้ธกสครับผม
ครับเออก็เลยจะอยากจะขายที่บางส่วน
และ บางส่วนครับผม
ครับ อ่าต่อมาเขารองนายกคนนี้เขามาให้เราทำอะไร
มาลองลองลองนายกให้ให้มาให้ผมเนี่ยไปขอให้แม่ไปขอขุดดินนะครับผม
โอ้ขอขุดดินทั้งๆที่เราต้องการขาย
ครับ ใช่ครับผม
ขายขายที่ขายที่ดิน
ขายที่ดินครับผม
ไม่ได้ต้องการขุดดินนะ
ครับผมขายที่ดิน
ครับเราก็ไปดำเนินการขออนุญาต
ขุดดินให้ครับผม
ครับ พอต่อมาปุ๊บเราเห็นท่าไม่ดีทำไง
เห็นมัน ครับผม เลยทำสัญญากันใหม่อีกอีกฉบับหนึ่งครับผม
เออ ในนามใคร
ในนามของนางคำยานกับ
ในนามของแม่เรา
ของแม่ครับผมนางนาง
ครับก็เขียนชัดเจนเลยว่าขายที่ดินต้องโอนวันที่อะไร
วันที่สามสิบมีนาคม
ครับครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม
เขาจ่ายค่ามัดจำมาเท่าไหร่ครับ
ขายมาค่าจ่ายค่ามัดจำไปห้าหมื่นบาทครับผม
ครับอ่าโอเคส่วนที่เหลือเท่าไหร่
ส่วนที่เหลือก็หนึ่งล้านบาทครับผม
ครับก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเขาเป็นไงครับ
หลังจากนั้น
กับเขาก็มาทำอะไรทำอะไรดินเรา
มาขุดเอาดินครับผม
เลยรวมเป็นเงินประมาณเท่าไหร่
รวมเป็นเงินประมาณก็หนึ่งล้านบาทนะครับผม
นะไหนเราเอาภาพให้ดูนะภาพเอาภาพให้ดูได้เลยไม่ไรนะครับเนี่ยนะ
อันนี้คือความความเสียหายของที่ดินนะครับผมที่ที่
จะ อ่าครับครับครับนะความเสียหายที่ดินนะ
ครับผม
นะครับก็กลายที่ดินเรากลายเป็นอะไรเนี่ย
เป็นสระ
เป็นสระไปเลย
เป็นสระขนาดสามไร่เลยครับผม
เออ แล้วเขาเอาดินไปขายแถวไหนฮะ
ที่เขื่อนครับผมที่เขื่อนอีกหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านผมครับผม
ครับ เออ ครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เงินล้านกว่าบาทเขาไปไง
เขาก็
ไม่เอามาคืน
ไม่เอามาคืนครับแม่
แล้วตอนนี้เราได้รับความเสียหายไหม
ได้รับความเสียหายครับผม
เราก็ไปร้องเรียนแล้วก็เป็นไง
ไม่ไม่
ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นไง
ทำอะไรครับ เป็น นักการเมืองท้องถิ่นครับผม
เหรออ่าอยากจะบอกพี่น้องสื่อมวลชนยังไงให้ช่วยยังไง
อยากให้ให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วย ออกข่าวให้ด้วยครับผมเพราะว่าผมเดือดร้อนกับแม่แล้วครับผมแม่ก็เสียใจ
เออ
แม่ตอนนี้ร้องไห้แล้วผมแทบก็ป่วยแหละครับผมเพราะว่าแกเสียใจว่าทำไม
อืม ครับ อืม
รองนายกเทศมนตรีเนี่ยทำไมมาหลอกแม่อย่างนี้ทั้ง
เออเบอร์โทรติดต่อเรามีไหม
ของผมใช่ไหมครับ
เออ อืม
มีครับผมเบอร์
เบอร์อะไรครับ
เบอร์โทรเบอร์โทรติดต่อของผมก็ศูนย์แปดศูนย์แปดครับผม
อืม
สองเจ็ดเก้า
อืม
สี่หกสามครับผม
อืม